ได้มาหนึ่งชิ้นแล้วให้คนอื่นบ้าง
อ๋อ
พี่มอนก็กระซิบคนข้างๆให้ตอบสิคะ
โรงพยาบาลสงฆ์
โรงพยาบาลสงฆ์ใครตอบโรงพยาบาล
เจ้าค่ะอยู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตา ทำไมรักมาเข้าตามืดมัว มองอะไรเขาดีไปทั่ว ดูจิตใจวิวไหวเต้นรัวคงจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร คอยเวลาเขามา
ใจห่างเหิน อยู่มาถึงเพียงลำพอง แต่ยังขาดผู้ใจ ไม่มีสาวใดเมียงมอง สาวหนุ่มแม่คุณไว้น้องเจนที่จับจองที่ห้องในมา รักกับหนุ่มไว้ทองเป็นผู้ครองน้องจะฟังสบายเป็นหนุ่มไว้ทอง ยังกันน้องเหมือนรังมาศึก ใจที่เต้นตึกตึก ลึกลับเหนือคำบรรยาย โปรดเถิดมาเป็นเนื้อพลอยรักหนุ่มเหลือน้อยเป็นไร ถึงให้น้องเป็นมหาลัยไม่ต้องอับอายใคร ไม่ว่าเว้นวันคืน รักสดชื่นตื่นขึ้นมาหน้าใคร ที่เป็นหนุ่มไว้
ไม่ก็ ใจ เธอ มองแล้วยังว่าระวังให้ดี เธอที่รัก ฉันชอบอิสระเสรี อีกสองวันเธอต้องเป็นฉันวัน รู้ว่าใจของพี่หนักหนา โอ้ ฉันไม่ชอบความขี้เหงาชอบคุยชอบเมาเสียใจเริงลา คนบ้านเดียวกันต่อเลย จะยัง ไม่เอาทิ้งทิ้งทิ้ง
แล้วก็เราทำได้นะ เดี๋ยวผมให้สัญญาณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านนายกอย่างสูงค่ะ ต่อไปขอเรียนเชิญ ค่ะ แป๊บซี่อย่างนี้นะคะ น้องคนนั้นซองลงหน่อยเลย ยิ้มสวยๆนะคะ ขอเรียนเชิญพี่ป๊อปค่ะหัวหน้าป๊อปนะคะ ได้มอบทุนการศึกษาให้กับน้องด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญเด็กหญิงสุธาสินีขุนอินนะคะ แล้วก็เด็กชายสุขสันต์เฮียนสันเทียค่ะ
อันนี้ให้เป็นที่ระลึกจากสถาบันบ้านสำโรงนะคะปั่นกับ
มีจักรยานด้วยนะฮะ
ได้ปั่นกับสุราษฎร์
ยอดเลยนะครับ
บ้างไหม
โนนไทยนะครับ ก็คืออำเภอโนนไทยนะครับ ดูแลอยู่2อำเภอนะครับเพราะว่าผมดูแลอยู่เนี่ย15ตำบล15จำนวน131หมู่บ้าน นะครับ ทีนี้ ผมเนี่ยมีนโยบายนะครับจากที่เปิดของสำโรงมาเป็นนายกเข้าเขตนะครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่าน สู่สถาบันการเงินชุมชนตำบลสำโรงนะครับก็ไปดูความแคบกันนิดนึงครับ เล่าถึงสำโรงนิดนึงนะครับ ตอนผมย้ายมาอยู่นี่ปี 54 นะครับ เราก็มีโครงการที่ธนาคารเราตั้งแต่หนี้รถมอเตอร์ไซค์หนี้ขายฝากหนี้จำนองนะครับหนี้ค่าปุ๋ยค่าเมล็ดพันธุ์ค่าอะไรส่วนใหญ่
เข้าไปพบไปคุยก็เลยปรึกษากัน ก็เลยทำสินเชื่อโครงการตัวนี้ขึ้นมา โดยมีพี่บุญจากสำนักงานใหญ่ลงพื้นที่มาพี่จ๋าพวกพี่จ๋าพวกพี่นั่นลงมาที่อบต.ก็ผู้จัดการก็บอกว่าลองทดลองดูก่อนพี่อ้อย120 คนที่เข้ามาประชุมร่วมกันนั้น
หนูโกหก
อย่างบางคน
ไปเชื่อมันโกหก
ไม่มีหรอกออมสินไหนจะมาปิดหนี้ให้คนแต่ทีนี้หนูก็บอกก็ต้องเข้าที่ทดลองคณะกรรมการก่อนแล้วคุณก็ต้องสมัครเป็นสมาชิกระวางเพดานไว้ไม่ต่ำกว่า 5,000 ถึง 8,000 บาทก่อนคือทุกคนที่จะกู้เงินเป็นหนี้นอกระบบต้องมีเงินออมคุณจะออมเลยทีเดียว 8,000 หรือว่าคุณจะค่อยๆทยอยออมแล้วแต่คุณนะคะเสร็จแล้วก็ภายใน 6 เดือนคุณถึงจะ ข้อมูลตรงนี้ปุ๊บเราก็ยื่นเรื่องให้ธนาคารออมสินแบบนี้ค่ะเดี๋ยวหนูให้ดูตัวอย่าง ที่มีอยู่คณะกรรมการของหนูมีทั้งหมด 8 แล้วก็มีเด็กนักศึกษาอีก 3 คน
ชายแพ้หน่อยเพราะผู้ชายเสี่ยง
ตอนแรกคน กูทำไมได้200,000อะไรทำนองนั้นนะครับ แต่ว่าพอนั้นแล้ว
ไม่เรียกหรอก
ก็
ใช่ไหมฮะหนี้ที่มันค้างอ่ะคน
ใช่ค่ะครั้งแรกเลยที่จะลองทำครั้งแรก
จะมี แต่ว่าคืออย่างนี้ครับไอ้ตัวบุคคลเนี่ยเราไม่สามารถไปบังคับเขาได้
ตอนนั้นเลยครับ
ผู้การแต่ละคน
<laughs>
แวะผ่านไปโคราชเดี๋ยวแวะหา มาหาได้ตลอด
สถาบันการเงินชุมชนบ้านโคกพรมค่ะ ให้พวกเราตบมือให้กับธนาคารออมสินได้ไหมคะหัวหน้าป๊อปนะคะวันนี้พาพวกเราเดินทางมาถึงที่นี่นะคะต้องขอบคุณพี่ป๊อปนะคะ ค่ะและไหนน้องบอมล่ะ น้องบอมอยู่ไหมคะ น้องบอมอยู่นี่ขอบคุณน้องบอมด้วยนะคะ
ฮะ ได้ ปั๊บ
ประชุมเครือข่ายระดับชาติเลยก็เคยเจอแก นะครับแกก็ไม่เคยลืมเราวันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนก็ถือโอกาสที่จะต้องเรียนรู้จากแกด้วยนะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับที่ผ่านในที่นี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงเช้าเนี่ย ก็จะเป็นการบรรยายภาพรวมมาที่ตอนนี้เราโกอินเตอร์แล้วทองคุ้งโมเดลได้ไปเผยแพร่ที่พม่ามาแล้ว ตอนนี้พม่ากำลังจัดตั้งกองทุนพอดีที่นี่ได้เป็นต้นแบบให้กับพม่านะครับผมก็เพิ่งเดินทางพม่าไปพม่ามาเพิ่งจะกลับมาเมื่อวันที่15เนี่ยเก็บงวดก็ไปตั้งโรงเรียนนะครับก็เป็นกรรมการท่านหนึ่งที่เสียสละมานั่งทำงานทุกวันในฐานะผู้จัดการนะครับเดิมผู้จัดการเราอายุ70ตอนนี้ท่านบอกท่านไม่ไหวก็เลยต้อง ปรับเอาคนรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับก็องค์กรต้องเดินได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะต้องวางระบบนะครับต่อมาที่จินตนาสุขันธจันทร์นะครับ
ประธานเครือข่ายอำเภอชายและว่าที่ผู้ทรงครับคุณอมรรัตน์ศรีนาคครับ ประธานอำเภอท่าชนะ ผู้ใหญ่เล็กครับ แล้วก็
สวยเท่าไหร่ แต่ส่วนใต้ของเราเนี่ยมันจะไปในนามของเครือข่าย ของจังหวัดสุราษฎร์
พยายาม จะทำเป็นสถาบันการเงิน แต่ว่ายังขาดเรื่องการบริหารการจัดการ
แห่งนี้
ซึ่งเป็น
ก็คือผู้นำนะครับผู้นำ ตรงนี้นะครับทีมงานและผู้นำขึ้นอยู่กับผู้นำต้องมาเป็นหนึ่ง
ในการทำงาน
ครับต้องเลือกผู้นำ
มีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ค่ากรรมนะครับก็สามารถดำเนินการได้ตรงนี้บ้านท้องทุ่งจุดดีก็คือ สามารถที่จะรวมทรัพย์ รวมการออมเงินได้เป็นหลายๆออมมาเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็รวมกับ กองทุนต่างๆมาให้มันโต แล้วก็บริหารจัดการโดยมีในการศึกษาครั้งนี้ เอาไปทำนะครับเอาไปใช้ถึงไม่มากก็ลองเอาไปดูสิ่งที่ดี และมีประโยชน์ดูทุกๆกลุ่มดูทุกๆ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโซนทะเลนะครับโดยคุณกมลพลแรกนะฮะ อีกโซนหนึ่งครับโซนเหนือนะครับ
แลกเปลี่ยน
อันนี้ส่ง
กับ องค์กรทางการเงินทั้ง3แห่งนะ ในโซนเหนือวันนี้ได้รับฉันทานุมัติว่าให้อมรรัตน์ศรีนาคมาเป็นตัวแทนของ 4-5 อำเภอของโซนเหนือ ก็มีอำเภอท่าชนะ ชัยยา ท่าฉาง วิภาวดี และก็
1 ล้านนี้มันต้องหายไป แต่13 ปี 12 ปีที่ผ่านมา ย่างเข้าปีที่ 13 1,122 กองทุนของเรา ที่มันเสียหาย มันไม่กี่กองทุนหรอก ผมคิดว่า200 กว่ากองทุนเนี่ย มันเราดีกว่าตั้ง700-800 กองทุน นะครับ
ธนาคารออมสิน
ถ้าจะไปกระทบ
ให้โอกาสเราปรบมือขอบคุณธนาคารออมสินครับ ผมมองภาพรวม ของสถาบันการเงินทั้งสามแห่งนะครับที่สองสามารถที่จะมีเงินมาบริหารจัดการ สำนักงานเขาได้เป็นอย่างดีนะครับ อันที่สองก็คือ ผู้นำครับ ตัวผู้นำกับตัวประธานครับ ถึงแม้บางแห่งจะเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเพียงผู้เดียว เช่น ที่ของผู้หญิงสองสถาบันนะฮะ ผมมองว่ากรรมการมีส่วนร่วมนะครับน้อยของสถาบันทั้งสามแห่ง
มาปิดกิจกรรมในครั้งนี้โดยสมบูรณ์แล้วนะฮะ อีกนิดนึงนะครับที่ ผมอยากจะขอให้กับพี่น้องเครือข่ายจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกท่านนะครับ เป็นการประเมินผลนะครับสุดท้ายแล้วนะครับประเมินผลการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับว่า ท่านมีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนในทุกๆด้าน
ฝากประทับตรึงตรา จนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักที่ตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นก้าวไปสรรสร้างความดี โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ขวางกัน จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของ
ขอบคุณครับ ธนาคารออมสินมั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชนครับ